ค่ะมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ เป็นการมอบของขวัญค่ะบำรุงขวัญให้กับเจ้าหน้าที่กำลังพลนะคะ กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าชื่นชมค่ะในการปฏิบัติงานในห้วงที่ผ่านมาพร้อมกับมอบแนวทางให้ทุกส่วนปฏิบัติงานด้วยการร่วมมือร่วมใจฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการทางทหารค่ะพร้อมคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญหน่วยปฏิบัติงานภาคสนามกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่กำลังพลพร้อมกันนี้ค่ะรับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์แนวโน้มและแนวทางการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ผู้บังคับบัญชาผู้บังคับหน่วยผู้แทนสอบต.ประชาสัมพันธ์จังหวัดยะลาผู้แทนส่วนราชการในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับที่ห้องประชุมหนึ่งค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีโอกาสนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้แก่หน่วยในสังกัดกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าโดยมีผู้แทนค่ะมารับมอบจำนวนทั้งสิ้น หกสิบสาม นายพร้อมกับชื่นชมกำลังพลทุกท่านค่ะที่ได้ทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มความสามารถก็ขอให้ทุกท่านยึดมั่นตามแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้และยึดถือตามกรอบนโยบายของรัฐบาลในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยความร่วมมือร่วมใจปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถพร้อมกับผ่านวิกฤตของโรคโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันค่ะ